កូនចៅធ្វើរស់ហើយ ក៏សូមឲ្យកូនចៅនេះក៏បានធ្វើរស់ ក៏មិនមានមោះពោះការអុយលើយ តាយាយទាំងអស់ហើយ
ได้บางงืบบางงืบนะ <laughs> บัด
បានទូបានរួយ គិតធ្វើក្តីក៏មិនដែលនេះទេ តាយាយមិនដែលចូលយាយ
เรียนเนาะ บัดก็ ថ្ងៃនេះក៏សូមเรียนนายกเทศมนตรีตำบลกาบเชิง บัด ท่านสาคร คงสุข แล้วก็ทางท่านรองนายก ท่านยุทธศาสตร์ ศาสตรา ท่าน สท. ขวัญ ยื่นยง แล้วก็ทางท่านผู้ช่วยทั้งสองหมู่บ้าน หมู่ 2 หมู่ 16 แล้วก็ทางสารวัตรกำนัน ก็សូមสวัสดีម៉ែឪស្រុកស្រែយើងគ្រប់គ្នាបាទ เนาะ บัดก็ถือโอกาสเนาะ บัดថ្ងៃនេះក៏จากการที่ทางខមាក៏បានประชาสัมพันธ์ ឲ្យម៉ែឪស្រុកស្រែយើងទាំងពីរមូល บัดก็โดยการประชาสัมพันธ์โดยภาครวมเนาะ บางทีก็ម៉ែឪបងប្អូនថា អេ ម៉េចណាបានประชาสัมพันธ์โดยภาครวม ก็เนื่องจากในส่วนของស្រុកស្រែយើង บัดถือว่าវត្តវា ถึงแม้ว่าវត្ត บัดในเขตการปกครองของทางหมู่ที่ 2 แต่វត្តก็ถือว่าពួកយើងក៏ម្ចាស់វត្តទាំងពីរមូល ที่ต้องជួយในส่วนของการพัฒนาการขับเคลื่อนบริบทต่างๆ ក្នុងវត្តក្នុងវា เพื่อให้เกิดมีความเจริญก้าวหน้า แล้วก็เจริญรุ่งเรือง យ៉ាងយើងទៅមើលវត្ត គេវត្តឯងក៏មើលទៅក៏គេក៏ល្អ គេមានការพัฒนาโดยមានพระนักพัฒนาที่មានศักยภาพในการพัฒนา แต่ว่าវត្តយើងក៏មានในส่วนของทางលោកឪក្នុងវត្ត លោកសង្ឃក្នុងវត្តក៏មានការพัฒนาเหมือนกัน แต่ก็ถึงแม้ว่าท่านจะอายุมาก แต่ก็យើងក៏ត្រូវអាស្រ័យในส่วนของทางผู้นำ វត្តគេ បើគេមិនមានผู้นำ ទៅតែលោកក៏មិនបាន បាទ ต้องមានผู้นำที่จะแนะนำ เปื้อมอยู่ในส่วนของរបស់ต่างๆ หรือในการสร้างอะไรต่างๆ ក្នុងវត្តក្នុងវា ក៏ត្រូវតែអាស្រ័យในส่วนของทางวัด ทางหมู่บ้าน ทางชุมชน ទៅតែខ្មាតក៏មិនបាន បាទ ក៏ត្រូវមានในส่วนของทางเจ้าของพื้นที่ เจ้าของบ้านเมือง ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของทางท่านนายกเทศมนตรีตำบลกาบเชิง หรือทางท่านรอง ซึ่งគាត់ក៏เป็นไวยาวัจกรក្នុងវត្តក្នុងវា แล้วก็ทางคณะกรรมการแกนนำหมู่บ้านทั้งสองหมู่บ้าน แล้วก็ម៉ែឪបងប្អូន បាទ ស្រុកស្រែខាងយើង ក្នុងវត្តក្នុងវា ស្រុកស្រែយើងទាំងពីរមូល បាទ ซึ่งបានកើតเจ้าภาพหลักในจุดตรงนี้ ហើយក៏จากการที่ในส่วนของทางខមាក៏បានមានแนวคิดริเริ่มร่วมกับทางนายก ทางท่านรองยุทธศาสตร์ ทางท่าน สท. ขวัญ ทางผู้ใหญ่ผู้ช่วยทั้งสองหมู่บ้าน สิ่งที่อยากเห็นในส่วนของវត្តវាអារាមខាងយើង បាទ មានការสร้างអុយ បាទ หลังจากที่យើងបានធ្វើបុណ្យ ឆ្លងបតមក เพื่อមានការดำเนินการ การដើររឿងในส่วนของการរួតរួเจ้าภาพอะไรต่างๆ นอกจากเจ้าภาพจากข้างกราว แล้วก็จะมีในส่วนของทางเจ้าภาพแมวบองโปน ស្រុកសេះយើងទាំងពីរមូល ตลอดทั้งในส่วนของทางเจ้าภาพที่ทางท่านนายกเทศมนตรีตำบลกาบเชิง បានមកជួយឧបត្ថម្ភវត្តវារាមខយើង นี่ก็เริ่มที่จะมีแนวคิด แล้วก็ในส่วนของการดำเนินการ การขับเคลื่อนงาน โดยเฉพาะอย่างยิ่งที่មានดำริในส่วนของการនឹងสร้างศาลาการเปรียญថ្មី เพื่อឲ្យរួច โดยในส่วนของงบประมาณดังกล่าว ถามว่างบประมาณดังกล่าวนั้นพอเพียงไหม เชื่อแน่ว่างบประมาณយើងមិនพอเพียงទេ បាទ ตั้ง 8 ล้านกว่าบาท អារានជួយរួតរួ អារានអាសាที่จะរួតរួ โดยที่ในส่วนของทางពួកខមាត ทางแมวបងប្អូនបានរើកើតผู้นำ ผู้นำក៏នឿមអុយអស់បាត់ នឿមអុយបាត់ នឿមមិនថាជាការเกิด การแก่ การเจ็บ การตาย នៅនឹងผู้นำ ต้องរួតរួ រួតរួในส่วนของทางเจ้าภาพ រួតរួต้องในส่วนของการหางบประมาณที่จะมาช่วยให้ครบ ឲ្យរួចในส่วนของงบประมาณทั้ง 8 ล้านกว่าบาทที่จะมาสร้างศาลาการเปรียญหลังนี้ เพราะนั้นก็ในวันนี้ก็យើងបានរួ បានถือโอกาส បានฤกษ์ បានយាម បានថ្ងៃជា បានខែជា สิ่งที่យើងនឹងបានขับเคลื่อนในส่วนของงานดังกล่าว ឲ្យបានតាមวัตถุประสงค์ที่แมวបងប្អូន ที่ทางขมาต ทางคณะกรรมการแกนนำหมู่บ้าน បានวางตุ เพราะนั้นก็បានประชาสัมพันธ์เรียนเชิญ เชิญชวน បាទ ម៉ែឪ ស្រុកសេះយើងបានមកជួយในส่วนของการសែនតាសែនយាយ เพื่อในเริ่มในส่วนของการយួរฤกษ์យួរឆ័យในการรื้อវត្តវារាមខយើងតទៀត ในส่วนของทางขมาตก็បានประชาสัมพันธ์วันก่อนแล้วว่าបានแต่งตั้งคณะทำงานห้าท่าน ซึ่งមានบทบาทหน้าที่រួតរួผู้ที่จะមកទិញ បាទ ទិញកុដិចាស់នេះ បាទ เพราะว่าយើងនឹងរើទៅក៏ บางทีក៏ម៉ែបងប្អូនក៏ថា អេ មិនมันរងលក់ឲ្យគេនេះ អ្នកផ្សេងមើលសិន บางทีក៏គេបានអោយរាคาជា ក៏បាន 10 បាន 5 មកជួយสมทบ ជួយផ្សំในส่วนของการเกลี่ยพื้นที่ បានជួយដាក់ដី ក៏បានมอบหมายทางคณะกรรมการทั้งห้าท่านបានดำเนินการ นี่ก็ตอนนี้ก็รอแต่เรียนในส่วนของทางคณะกรรมการสรุปว่าจะเป็นยังไง เพราะฉะนั้นก็ในส่วนของทางขมาตก็ง่ายๆ បាទ វេលាណាក៏វេលានោះ បាទ ทันทีเลย បាទ ส่วนในส่วนของการงบประมาณที่จะหาในอนาคต ในส่วนของทางขมาต หลังจากขมาตគឺញ៉ៃประชาสัมพันธ์ប្រាប់នៅម៉ែបងប្អូនក្នុងវត្ត แล้วก็ประชาสัมพันธ์ให้กระจายข่าวว่าหลังจากจบในส่วนของการเลือกตั้งผ่านទៅហើយ วันที่ 14 แล้วก็ในส่วนของทางพวกขมาตក៏បានញ៉ៃនៅทางคณะกรรมการแกนนำหมู่บ้านว่า ไม่ใช่យើងจะនឹងសាងរួច យើងមានបច្ច័យរួច យើងនឹងนิ่งเฉยว่าចង់ប្រើស្តាង ឬយកស្តាង เฉพาะสตางค์ 2 ล้าน 3 ล้าน เฉพาะในส่วนของการสร้างเท่านั้น เราต้องวิ่งเต้นหาไปเรื่อยๆ หาไปเรื่อย เพื่อដើម្បីสิ่งที่ในส่วนของการหายอดปัจจุปัจจัยจำนวน 8 ล้านกว่าบาท បាទ បានមកជួយในส่วนของการสร้างศาลาการเปรียญ เพราะฉะนั้นในส่วนของงบประมาณดังกล่าว ម៉ែបងប្អូនบางทีบางท่านว่า เอ๊ะ អោយเทศบาลគេធ្វើបែបប្លែនហើយ មិនអោយគេជួយ បាទ มันคนละเรื่องกัน អោយเทศบาล អោយนายก គេបានดำเนินการធ្វើបែបប្លែនអោយមែន បាទ បានបែបប្លែនចេញមក แต่ทางเทศบาลก็ไม่สามารถที่จะមកយកงบประมาณមកជួយធ្វើសាលា សាងវត្ត បាទ มันมีข้อจำกัดของเรื่องกฎหมาย វត្តនេះក៏มันเป็น การรับผิดชอบโดยตรงก็คือในส่วนของสำนักพระพุทธศาสนาแห่งชาติขนอบัดที่กีรับผิดชอบ ก็ในส่วนของการนายกก็បានតែមានឱកាសបានមកในนามของนายก បានមកជួយមើលជួយดูแล បនត្រាที่นายกស្គាល់เจ้าภาพ តែเจ้าภาพ ត្រោះนายกក៏បានទាញយកមកជួយ พร้อมกับในส่วนของทางเจ้านายกក៏បានមកកើតผู้ประธานดำเนินการร่วมกับทางในส่วนของทางពួកខ្មាត ทางម៉ែឪបងប្អូនในส่วนของស្រុកស្រែខាងយើង เพราะนั้นก็ในการดังกล่าวก็ในส่วนของไม่พ้นในส่วนของทางពួកខ្មាតที่បានអាសាមកកើតผู้นำหมู่บ้าน ต้องวิ่งเต้นวิ่งช่วยในส่วนของการพัฒนาบริบทตรงนี้เป็นหน้าที่ของពួកខ្មាត មិនមែនតែចាំតាខ្មាតចាំតាមកដេកមកស៊ី បានកើតហើយក៏ចាំតាមកនៅ ស៊ីតែค่าตอบแทนในส่วนของការส่วนรวมมันเซาเธอ โตแต่การส่วนตัวมันไม่ใช่บัด เพราะว่าอาสาแล้วก็ต้องดำเนินการให้ถึงที่สุด เพื่อให้เกิดในส่วนของវត្តវា ศาลาการเปรียญวัดวาอารามយើងในอนาคตតទៀត เพราะนั้นก็เชื่อแน่ว่าไม่เกิน 5 ปี បើថាចេះកំណត់ไว้ที่ 5 ปี บัดสร้างศาลาการเปรียญหลังนี้ បើថាយ៉ាងน้อยកាក់ទូ 15 ឆ្នាំ តែមើលទៅហើយក៏น่าจะไม่เกิน 5 ปี 2 ឆ្នាំ 3 ឆ្នាំ បើថាในส่วนของทางពួកខ្មាតកម្លាំងយ៉ាងមាននៅ ខ្មាតក៏នឹងបាននាំทางคณะกรรมการនេះក៏នឹងបានរួតเจ้าภาพเพิ่มเติม មួយឆ្នាំ មួយឆ្នាំតិច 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 ទៅក៏វាក៏បាន เหมือนกับที่ผ่านมาก็ทางពួកខ្មាត ทางបងយុទ្ធសាស្ត្រ ทางผู้นำหมู่บ้าน แล้วก็ทางนายกโดนคำสบประมาทจากทางหลายๆ คนที่ไม่ประสงค์เจียนะ ពួកខ្មាត ดูถูกดูแคลนគ្រប់យ៉ាងបាទ แต่ผลสุดท้ายงานបញ្ចុះសីមាយើងក៏ผ่านพ้นไปด้วยดี งานที่ผ่านมาก็ผ่านพ้นไปด้วยดี វត្តផ្សេងគេចាត់ការប្រចាំปีមិញ แม้แต่បានเกษตรถาวรក៏មានមនុស្សងើប មានវៃគ្នាកាបគ្នា ស្រុកគគីរគិតចាត់បុណ្យប្រចាំปี ចាត់តិចតួចតួច តែក៏មានការវៃគ្នាដេញមូតដេញវៃគ្នា ស្រុកโนนสำราญเมื่อกี้ที่ចាត់មួយចាត់អុយក៏វៃគ្នាដេញកាបគ្នា តែស្រុកយើងปลอดภัย មិនមានអុយណាតៃទេបាទ មិនមានអុយទេបាទ เพราะนั้นก็ถือว่าបុណ្យស្រុកស្រែយើង เพราะว่าយើងอย่างน้อย อย่างหนึ่งที่យើងเชื่อก็คือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ในส่วนของស្រុកស្រែของយើង ក៏មិនទៅលុបលូបាទ យ៉ាងក៏តាចាស្រុក តាចាស្រែ តាវត្តតាវា ខ្មាតគោរព ខ្មាតเชื่อในเรื่องนี้ที่ខ្មាតនៅបានសព្វថ្ងៃ นอกจากមានម៉ែឪបងប្អូនแล้ว មានสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ช่วยคุ้มครองปกปักรักษาខ្មាត ไม่ว่าจะไปใกล้ไปไกล ถือว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์មានមែនទែន เพราะฉะนั้นก็យើងក៏ไม่ลบหลู่បាទ เพราะฉะนั้นก็ในวันนี้បាទ ก็คงจะมีโอกาสបាទ โดยខ្មាតក៏បានเชิญทางท่านนายกเทศมนตรีตำบลกาบเชิง បាទ ក៏បានមករួមในส่วนการแซนตาแซนยายในฐานะท่านก็เป็นอีกท่านหนึ่งที่เป็นประธานผู้อุปถัมภ์ในส่วนของวัดวาอารามយើងមក เพราะฉะนั้นក៏នឹងបានចាប់ជើងចាប់ដៃ អបដៃអបជើងកើតបាទ ឲ្យកើតបាននឿមในส่วนของทางពួកខ្មាត ទៅរកเจ้าภาพ ผู้หลักผู้ใหญ่ខាងក្រៅបានមកជួយในส่วนของเป็นเจ้าภาพในการสร้างศาลาการเปรียญของวัดวาอารามយើងในอนาคตតទៀត ในวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณបាទ ทางท่านนายก ทางท่านรอง ท่าน สท. ทุกท่าน แล้วก็ម៉ែឪបងប្អូនที่បានមករួមในส่วนการแซนยายแซนตากันเนี่ย ก็ถือโอกาสวันนี้ก็មកក៏សូមអញ្ជើញนายกเทศมนตรีตำบลกาบเชิงក៏យើងបាទ បានพบปะនឹងម៉ែឪបងប្អូនតិចតួចនៅបាទ ក៏សូមរៀនเชิญបាទ។
ก็ท่านกำนันนะครับ ท่านผู้นำนะครับ ឪឪម៉ែម៉ែទាំងអស់นะครับ วันนี้นะครับ ก็ได้คุยกันกับกำนันนะครับ ច្រើនដងហើយเนาะ បាទ ក៏មានអុយក៏ปรึกษาគ្នាนะครับ ในเรื่องของการทำงานนะครับ ตั้งแต่เริ่มต้นนะครับ ตั้งแต่ยังไม่เป็นกำนันนะครับ ก็ได้พูดคุยเรื่องที่นี่นะครับ ก็เลยทางกำนันគាត់ក៏បានថា นายกជួយឲ្យพนักงานเทศบาลเสร็จแบบแจกបានណាนะครับ ก็เขียนแบบให้แล้วนะครับ ส่วนเรื่องรายละเอียดนะครับ กำนันក៏បានប្រាប់ទៅហើយเนาะ ថាเทศบาลตำบลกาบเชิงมันสามารถមកសាងមួយនឹងវត្តនឹងអុយបានទេ เพราะมันติดเรื่องระเบียบข้อกฎหมายนะครับ ก็เลยได้พูดคุยหารือกับกำนันนะครับ ว่ากับทีมงานทั้งหมดนะครับ ว่าจะทำยังไงกันนะครับ เพราะว่าบ้านอื่นเนี่ยนะครับ ศาลานะครับ เขาก็ทำกันเยอะมากนะครับ จนเสร็จเกือบทุกวัดแล้วนะครับ บักจรังหมู่ 2 หมู่ 16 ก็ถือว่าแต่ก่อนไม่มีหมู่ 16 ก็ถือว่าเป็นหมู่เดียวกันนั่นแหละ ถึงปัจจุบันก็ยังเป็นหมู่เดียวกัน เช่นเดียวกับស្រុកបេង ពីដើមក៏មូមួយ แยกទៅក៏ស្រុកនោះស្រុកនេះ จริงๆ ก็เป็นชุมชนเดียวกันนะครับ วันนี้นะครับ การก่อสร้างนะครับ ซึ่งท่านกำนันเองและทีมงานได้คิดไว้นะครับ ว่างบประมาณ 7-8 ล้านกว่าบาทเนี่ยเอามาจากไหนนะครับ ก็ต้องหาผู้มีจิตศรัทธานะครับ เดิมทีท่านกำนันปรึกษาผมนะครับว่าจะทำในช่วงเมษาปีหน้าใช่ไหมนะครับ ผมเองก็เลยบอกว่า เอ๊ะ กำนัน ในเมื่อมีการทำผ้าป่ามาแล้วเนี่ยนะครับ ก็ตามแผนเดิมก็คือช่วงปีใหม่มกรานะครับ ก็เลยได้คุยกัน แล้วก็คุยถึงเรื่องงบประมาณนะครับ ว่าจะทำยังไงถ้าเกิดการก่อสร้างแล้วสร้างแล้วไม่เสร็จนะครับ ก็ยังค้างอยู่นะครับ ก็ต้องอาศัยพี่น้องชาวบ้านเรานะครับ ช่วยกันนะครับ ผมถือว่าบ้านบักจรังเนี่ยนะครับ ก็ถือว่าเป็นบ้านผมนั่นแหละนะครับ เพราะว่าผมโตที่ปราสาทเบง เกิดที่ปราสาทเบงนะครับ ស្រែតាស្រែយាយក៏នៅអូមពឹនលេង ពីដើមមកដើមមកលេងនេះតែរឿយបាទ ก็ถือว่าแต่ก่อนมันไม่ทางระเบิดនោះទៅស្រុកបេងក៏แค่ផ្លូវគ្រួសតូចៗបាទ ก็ถือว่าก็เป็นบ้านเดียวกันนั่นแหละนะครับ ก็เลยได้คุยกันนะครับว่ากำนันเอาอย่างนี้นะครับ เดี๋ยวคิดวันរកថ្ងៃឲ្យបានเนาะ រកថ្ងៃឲ្យបាន ส่วนเรื่องรายละเอียดอื่นนะครับ ลองไปคุยกับกรรมการหมู่บ้านดูนะครับ ว่าถ้าจะทำให้เสร็จในปี 2 ปีนะครับ เดี๋ยวมาคุยกันนะครับ ว่าจะช่วยនឹងយ៉ាងណាបាន បាទ ក៏អាចจะ ผมอาจจะช่วยเรื่องปัจจัยส่วนตัวส่วนหนึ่งนะครับ แล้วก็ช่วยเรื่องวัสดุนะครับ ให้ก่อนก็ได้นะครับ ก็เดี๋ยวลองคุยกันดูนะครับ ว่า วิธีการจะบริหารจัดการยังไงนะครับก็ อย่างที่วัดบ้านกาบเชิงนะครับศาลาก็เธอเราปีชนำเนาะกันนั้นเนาะปีชนำก็ประมาณ 5-6 ล้านก็เรียบร้อย นะครับก็ทำแบบทำอะไรเสร็จก็ มีเจ้าภาพ ตรงนู้นเจ้าภาพตรงนี้เจ้าภาพตรงนี้นะครับบางคนคนที่เขามีจิตใจบุญกุศลเนี่ยบางทีเขาก็อยากทำบุญแต่เขาไม่พร้อม นะครับเขาจองเป็นเจ้าภาพเหมือนที่ท่านวีรนันท์ได้มาพูดคุยนะครับก็ถือว่า ได้เงินมาก็ไม่น้อยเหมือนกันนะครับแต่ว่า ภาพที่เราจะขึ้นป้ายเนี่ยนะครับเรายังไม่มีภาพต้องให้เป็นภาพ3มิติที่มันชัดเจนนะครับแล้วก็ขึ้นป้ายนะครับแล้วก็ได้เห็นรูปนะครับว่าศาลาเสร็จเนี่ย จะเป็นรูปแบบอย่างนี้นะครับก็ ชาวบ้านก็จะได้ไม่สงสัยว่าเอ๊ะศาลาเกินจะนาบางทีเคยแต่ภาพขาวดำเล็กๆอาจจะมองแล้วไม่ดูแล้วไม่สะดุดตาเนาะเดี๋ยวผมจะให้ช่างเขาทำแบบ3มิติ นะครับแบบ3มิติให้เห็นภาพนะครับว่าศาลาใหญ่ขนาดไหนนะครับแล้วก็มีอะไรบ้างนะครับยอมรับนะครับว่าการก่อสร้างศาลาเนี่ยนะครับ ในวัดในวาเนี่ยสิ่งสำคัญคือที่จะ เสียเยอะที่สุดก็คือหมดเยอะที่สุดก็คือการแต่งลวดลายอะไรพวกนี้จะหมดเยอะนะครับส่วนโครงสร้างน่าจะไม่เท่าไหร่นะครับก็เลยคุยกับทางกำนันนะครับว่าทำโครงสร้างให้จบก่อนถ้าเงินไม่พอเดี๋ยวผมหาวิธีช่วย นะครับรู้วิธีจูไอ้บ้านไอ้ตะเนอร์กาบ้านบัดก็คงจะ บาทก็เบอร์ท่ามันบ้านเธอบ้านโอ้ยก็เวียกันบ้านเดอเตานะชาวบ้านก็จะไม่เห็นนะครับว่าเราได้
ฮัลโหลครับ ครับผม
ทำไปมากน้อยขนาดไหนก็อย่างที่บอกนะครับว่า
ครับผมครับหัวหน้า
เดี๋ยวให้ทางกำนันท่านปรึกษาหารือกับกรรมการนะครับแล้วก็พวกเราในส่วนของคณะกรรมการหมู่บ้านมานั่งคุยกัน นะครับแล้วก็เอาแบบมานั่งคุยว่ามันหมดอะไรเพื่อมันเกิดความโปร่งใส
คุ้มครองสิทธิเสรีภาพก่อน
นะครับในการพูดคุยกันนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้ในการไงแซนนกแซนบานรัวไงรือไงโอยตะบัดก็เห็นกำนันพูดสักครู่แล้วนะครับว่ากำลังหาคนมารื้ออยู่มาซื้ออยู่นะครับก็
ไม่ มีข้อมูลเลยครับ ครับ คุณว่า แม่โอ๊กจะเป็น แม่โอ๊กจะเป็นอะไรแม่โอ๊กจะเป็นไอ
ต้องดูว่าจะรื้อได้ช่วงไหนแต่แผนเดิมก็คือประมาณ มกรานะครับก็จะมีการก่อสร้างนะครับก็เดี๋ยวช่วงนี้นะครับก็
ครับผม ครับแต่ว่าแกมีตำแหน่งอีกตำแหน่งหนึ่งที่อยู่
ทางหมู่บ้านก็ดำเนินการพื้นที่ไปก่อนนะครับส่วนเรื่อง การหางบประมาณนะครับเดี๋ยวผมจะช่วยอีกแรงหนึ่ง
สังกัด ของอะไรนะไอ
นะครับก็จะได้จบเร็วเหมือนกับ
พัฒนาสังคมน่าจะเป็นพัฒนาสังคมครับผม
ที่อื่นๆเขานะครับก็คงจะ
เกี่ยวกับพัฒนาสังคมครับ
มันเมียนโอยเนาะก็ ขาดเหลืออะไรนะครับ คว้าเสดเดี๋ยวมานั่งปรึกษากำนัน
ครับผมใช่ครับใช่
นะครับก็จะปรึกษากันนะครับว่าจะเดินไปยังไงนะครับเพื่อให้มันต่อไปได้ให้มันเร็วที่สุด
คุมประพฤติ คุมประพฤติก็น่าจะเป็นแม่งานะครับ
นะครับเพราะว่าบางทีหนักละ สร้างตุกัดบุญดับชนะมันรุ่ยดำนองก็เมียนเนาะบางทีก็
ครับผม ครับ ครับ
ถ้าเราได้ช่วยกันหลายๆคนเนี่ยผมว่า ไม่นานก็เสร็จนะครับก็คงจะเป็นบทพิสูจน์ทดสอบ ทีมงานนะครับว่าจะดำเนินการทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยก็ต้องอาศัยพี่น้องด้วยนะครับบางปูนจุยเนียบาอาจจะช่วงนี้มันเมียนเนาะมาชนะอย่างเธอเสรมานองบนเองเนาะก็อาจจะไม่ค่อยมีปัจจัยนะครับลูกหลานก็ไปทำงานกรุงเทพแต่ก็ไม่เป็นไรนะครับก็ทำตามกำลังความศรัทธาเนาะก็คงมันแบบก็คงเหมือนเมียนโอ้ยนะครับคงจะพบปะพูดคุยแต่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ผมจะตั้งใจช่วยกำนันให้เสร็จให้เร็วนะครับก็คงจะ ไม่มีอะไรแล้วนะครับก็คงจะขอบคุณทุกท่านนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับ ท่านรอง ไม่บอก บัดก็ต้องขอขอบคุณบัดทางท่านนายกเทศมนตรีตำบลกาบเชิง บัดที่บาน โมพบปะ แล้วก็บาน อย่างกับทางท่านนายกกัดกบาลใหญ่นางออยทางแมวบองโปน บัดស្រុកស្រែយើងបានรับทราบตัวใหม่เนาะ บัดเพราะนั้นก็ในส่วนของทางขมาต ในฐานะที่ <coughs> เป็นฝ่ายปกครองระดับตำบล บัดก็คือในส่วนของการทำงาน ก็จะเคียงข้างในส่วนของระหว่างท้องที่ท้องถิ่น ก็คือท้องถิ่นก็จะมีนายกเทศมนตรี ท้องที่ก็คือกำนัน บัดเพราะนั้นก็หลังจากที่ขมาตก็บานประชาสัมพันธ์หมดลอด บัดว่า ពីដើម บัดในส่วนของการโตรวดรัวโอยต่างๆ ประสานงานอะไรต่างๆ ในฐานะผู้ใหญ่บ้าน บัดก็ ในฐานะผู้ใหญ่บ้าน บัดก็ធ្វើអុយក៏វាលំបាក บัดអុយវាលំបាក វាមិនសូវពេញកម្លាំងមែនទែន พอតែបានមកเป็นกำนันตำบลกาบเชิงนี่ก็បានប្រសានในส่วนของทางนายกก็จะធ្វើការប្រសានអុយในหน่วยงาน หรือไปត្រួតเจ้าภาพអុយចេះចុះក៏มันก็ต้องอาศัยในส่วนของทางนายก แล้วก็ทางท่านรองนายก ทางท่าน สท. บัด นอกស្រុកស្រែយើង บัดที่បានขับเคลื่อน แล้วก็បានជួយ បានទៅប្រសាន ឲ្យគេបានមានความมั่นอกมั่นใจ ในส่วนของการที่เรื่องจะยัวกีមកកើតเจ้าภาพในการสร้างในจุดตรงนี้ในส่วนของวัดวารามយើង เพราะฉะนั้นก็ในวันนี้ก็ถือโอกาสต้องขอขอบคุณ แล้วก็อนุโมทนาบุญกับทางท่านนายกที่ท่านได้มาเป็นในส่วนของคณะดำเนินการในส่วนของการสร้างศาลาการเปรียญวัดวารามเคิงស្រុកស្រែយើង แล้วก็พร้อมกับทางคณะผู้บริหารเทศบาล ทางท่าน สท. ในพื้นที่ แล้วก็ในส่วนของผู้นำทั้งสองหมู่บ้าน บัดในครั้งนี้เป็นแกนนำหลักในส่วนของแมวบองโปน บัดเพราะฉะนั้นก็เพื่อเป็นขวัญและกำลังใจ บัดก็ออยแมวบองโปน บัดก็បានเตียดายขอบคุณทางท่านนายกอีกรอบหนึ่งครับผม ครับ
ครับ
ครับ ก็สำหรับในส่วนของการดำเนินการการออย